พี่น้องเอ๋ย พุทธมณฑลอีสานนี่มีมาแต่เก่าก่อน ถิ่นฐานอารยธรรมแต่เค้าโบราณเจ้าได้สืบมา ผ้าไหมนอว่านั้นกะแสนล้ำดอกเลอคา ตักกศิลาบ่อนบั้นอีสานได้แม่นรุ่งเรืองพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา มหาสารคามเขต2เรื่องชื่อเกียรติก้องเกรียงไกร แดนยิ่งใหญ่องค์พระธาตุนาดู
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ภายใต้นโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้ผู้เรียนได้เรียน เรียนดี มีคุณธรรม เป็นหน่วยงานทางการศึกษาภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งอยู่เลขที่ 417 ถนนสมารักษ์ ตำบลหนองแสง อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม มีเขตบริการครอบคลุมพื้นที่ 5 อำเภอ ประกอบด้วย อำเภอวาปีปทุม เป็นที่ตั้งสำนักงาน มีจำนวนโรงเรียนในสังกัด 71 แห่ง อำเภอนาดูน 29 แห่ง อำเภอพยัคฆภูมิพิสัย 55 แห่ง อำเภอยางศรีสุราษฎร์ 22 แห่ง และอำเภอนาเชือก 43 แห่ง รวมทั้งสิ้น 220 แห่ง จำแนกเป็นโรงเรียนขนาดเล็ก 167 แห่ง ขนาดกลาง 50 แห่ง และขนาดใหญ่ 3 แห่ง แบ่งเป็นกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษา 16 กลุ่ม ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 2,016 คน จัดการเรียนตั้งแต่ระดับประถมวัยถึงมัธยมศึกษาตอนปลาย มีนักเรียนทั้งหมด 20,777 คน ภายใต้การบริหารงานของนายชัยนรินทร์ วอสะอื้นรำ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา นางขวัญพัฒน์ พรหมดอนกอย นายสายันปองไป และนายพิชัยบุญมาหนองคู สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 มีการบริหารจัดการตามโครงสร้างการปฏิบัติงาน โดยแบ่งเป็น 9 กลุ่ม 1 หน่วย จำนวนบุคลากรรวมทั้งสิ้น 76 คน ภายใต้วิสัยทัศน์ องค์กรคุณภาพ สร้างคนดี มีคุณธรรม ค่านิยมร่วม SMART S Service Mind จิตบริการ M Moral คุณธรรม A Accountability ความรับผิดชอบ R Respect ความเคารพ T Teamwork and Technology การทำงานเป็นทีมและใช้เทคโนโลยี สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 ขับเคลื่อนการบริหารการศึกษาให้บรรลุตามเป้าหมาย โดยมุ่งเน้นหลักการสร้างและพัฒนากระบวนการบริหารจัดการที่ดี ยึดการสร้างความเข้มแข็งด้วยการพัฒนา ให้เป็นองค์การแห่งการเรียนรู้ กระจายอำนาจ และการเปิดโอกาสให้ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ได้มีส่วนร่วมในการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานไปสู่เป้าหมาย ตลอดจนขับเคลื่อนนโยบายไปสู่การปฏิบัติ ให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และเป้าหมายการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านความปลอดภัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาให้ความสำคัญกับความปลอดภัยของนักเรียนและบุคลากรอย่างสูงสุด มีผลการดำเนินงานสำคัญ ดังนี้ จัดตั้งศูนย์บริการความสุขและความปลอดภัยระดับเขต ระดับโรงเรียน เพื่อเป็นศูนย์กลางข้อมูลสุขภาพจิตและความปลอดภัย พร้อมรับเรื่องร้องเรียนและให้คำปรึกษา100%ของสถานศึกษาทุกแห่ง มีแผนและมาตรการด้านความปลอดภัย สร้างความตระหนักรู้ในการรับมือการเปลี่ยนแปลง และภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นแก่นักเรียน และบุคลากรทุกคน ผ่านการอบรมแผนเผชิญเหตุ โดยซักซ้อมแผนเผชิญเหตุในทุกระดับ ในด้านโอกาสและความเสมอภาคทางการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มุ่งสร้างโอกาสทางการศึกษาอย่างเท่าเทียมและเสมอภาค มีการดำเนินงานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่เข้มแข็ง ดูแลเด็กพิการและด้อยโอกาสกว่า 2,723 คน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา ติดตามนักเรียนที่มีแนวโน้มหลุดจากระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่การเรียนได้สำเร็จจำนวน 136 ราย นักเรียนทุกคนในเขตพื้นที่บริการได้รับการศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นครบถ้วน คิดเป็น100%ในด้านคุณภาพการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษายกระดับคุณภาพการศึกษาอย่างต่อเนื่อง มีผลสำเร็จที่โดดเด่น ดังนี้ การประเมิน NT ชั้นป.3 คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ 0.34 โดยเฉพาะด้านคณิตศาสตร์ เพิ่มขึ้น 1.29 ผลการสอบโอเน็ตชั้นป.6 มีคะแนนเฉลี่ยเพิ่มขึ้นวิชาวิทยาศาสตร์ เพิ่มขึ้น 0.34 โรงเรียนขยายโอกาสทุกแห่ง ส่งเสริมการประเมินความฉลาดรู้ตามแนวทางการประเมินพิซซ่า โรงเรียนทุกแห่งในสังกัดดำเนินการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และการประเมินเพื่อพัฒนาการเรียนรู้รายบุคคล ด้านประสิทธิภาพการบริหารจัดการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มุ่งพัฒนาการบริหารจัดการหน่วยงานทุกระดับให้ทันสมัย และมีประสิทธิภาพ ดังนี้ การนำระบบบริหารจัดการดิจิทัลมาใช้ในทุกโรงเรียน พัฒนาระบบข้อมูลสารสนเทศ เพื่อการวางแผนจัดการศึกษาได้อย่างแม่นยำและมีประสิทธิภาพ การบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กจำนวน 167 แห่ง ด้วยแนวทางเครือข่ายเรียนรวมจำนวน 15 แห่ง และการใช้ DLTV แก้ปัญหาขาดแคลนครูในโรงเรียนขนาดเล็ก ร่วมกับชุมชนดำเนินงานเลิกสถานศึกษาที่ไม่มีนักเรียนจำนวน 1 แห่ง สพฐ.จัดกลุ่มโรงเรียนขนาดเล็กตามผลสัมฤทธิ์จากข้อมูล RT NT ONET และข้อมูลอัตรากำลัง ประจำปีการศึกษา 2568 ผลประเมินระดับ Best Practice จำนวน 27 แห่ง โรงเรียนในสังกัด100%ผ่านเกณฑ์การประเมินคุณภาพภายใน จากคณะกรรมการระดับเขตพื้นที่การศึกษา ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับการพัฒนาศักยภาพ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประสบความสำเร็จในด้านการบริหารจัดการ และการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ได้รับรางวัลสำคัญ ดังนี้ นางขวัญพัฒน์พรหมดอนกลอย รางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่น ครุฑทองคำ ประจำปี 2568 รางวัลพระพฤหัสบดี ระดับจังหวัดมหาสารคาม รางวัลผู้บริหารการศึกษาดีเด่น ศึกษาธิการภาค 12 นายสายันปองไป รางวัลพระพฤหัสบดี ระดับจังหวัดมหาสารคาม รางวัลคุรุชนคนคุณธรรม ระดับดีเยี่ยม ประเภทบุคลากรทางการศึกษา ระดับเขตตรวจราชการที่ 12 นายพิชัยบุญมาหนองคู รางวัลคุรุสดุดี ประจำปี 2568 ผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ITA ออนไลน์ ได้คะแนน 98.78 ระดับดีเยี่ยม สถานศึกษาจำนวน 34 แห่งที่เข้ารับการประเมินภายนอก มีผลการประเมินเป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานทุกตัวชี้วัด มีสถานศึกษาได้รับรางวัลดังนี้ โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมกิจกรรมทางกายประจำปี 2568 จำนวน 2 แห่ง โรงเรียนต้นแบบส่งเสริมสุขภาพระดับมาตรฐานสากลจำนวน 3 แห่ง โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรระดับชาติ อย.น้อย พลัดจำนวน 2 แห่ง โรงเรียนได้รับเกียรติบัตรระดับชาติ อย.น้อย ระดับดีเยี่ยม จำนวน 12 แห่ง โรงเรียนต้นแบบด้านโภชนาการได้รับโล่ระดับชาติ จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน จำนวน 1 แห่ง รางวัลลูกเสือเสมาเชิดชูเกียรติ ประจำปี 2568 ระดับชาติ 1 ท่าน ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง สถานศึกษายอดเยี่ยม ประเภทประถมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านวิชาการ โรงเรียนอนุบาลวาปีปทุม ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ผู้อำนวยการสถานศึกษายอดเยี่ยม การจัดการศึกษาโรงเรียนสุขภาวะ ระดับขยายโอกาสทางการศึกษา ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน โรงเรียนชุมชนบ้านสำโรง ได้รับรางวัลชนะเลิศเหรียญทอง ลูกจ้างยอดเยี่ยม ในสถานศึกษาขยายโอกาสทางการศึกษา โรงเรียนบ้านหัวดง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ที่มีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตได้คะแนนเต็ม 100 จำนวน 12 ราย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต 2 มีความมุ่งมั่นที่จะจัดการศึกษาเพื่อเสริมสร้างความมั่นคงของสถาบันหลักของชาติ และยึดมั่นการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ขับเคลื่อนการศึกษาอย่างเป็นระบบ สร้างโอกาสทางการศึกษาที่เท่าเทียม พัฒนาคุณภาพผู้เรียนเพื่อสร้างขีดความสามารถในการแข่งขันระดับสากล บริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ และส่งเสริมความปลอดภัยในสถานศึกษา สู่เป้าหมายองค์กรแห่งความสุข สร้างคนดีมีคุณภาพ ให้เด็กนักเรียนมหาสารคาม 2 ได้เรียน เรียนดี มีคุณธรรม
ผมศึกษา มหาสารคามเขต2เรื่องชื่อเกียรติก้องเกรียงไกร แดนยิ่งใหญ่ องค์พระธาตุนาดูนศูนย์